เช็คปีชง 2567 นักษัตรไหน ชงตรง ชงร่วม พร้อมแนะวันที่ควรแก้ชง เช็คปีชงก่อนการเริ่มปีใหม่ รู้ก่อนแก้ทัน เตรียมรับมือการเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาตามโหราศาสตร์จีน ขึ้นชื่อว่าปีชง ใครๆก็กลัว ยิ่งถ้ามาชนกับปีนักษัตรตัวเองแล้วล่ะก็ หลายคนยิ่งกังวล ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ปีชง ตีความตามคนทั่วไปเข้าใจ คือปีที่จะมีเคราะห์ใหญ่ ทำอะไรก็จะติดขัด ต้องระวังเรื่องต่างๆรอบตัว ซึ่งแท้จริงแล้ว ปีชงไม่ได้มีความหมายแต่ในทางด้านลบ เพราะมันยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นผลดีหรือผลร้ายก็ได้เช่นกัน ในบางคนที่ชงดี ก็จะทำให้ปีนั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทวีคูณเป็นเท่าตัว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกังวล เพราะเกรงว่าชงครั้งนี้ จะเป็นการชงร้ายเสียมากกว่า ปีนักษัตรที่ตรงกับปีชง 2567 ชงตรง 100% คือปีจอ คนที่เกิดในปี 2477 2489 2501 2513 2525 2537 2549 และ 2561 ซึ่งการชงตรงในทางโหราศาสตร์จีนทำให้คนที่เกิดในนักษัตรปีจอ ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและร้ายได้ และต้องระมัดระวังการใช้ชีวิต เนื่องจากมีความเชื่อว่า สิ่งที่คนปีชงต้องเจออาจเป็นได้หลายอย่าง เช่น ปีชงระวังจะเกิดอุบัติเหตุ จะเสียเลือดเสียเนื้อ จะเจ็บป่วยรุนแรง ถึงขั้นต้องผ่าตัด หรืออาจต้องถูกปรับเปลี่ยนงาน ออกจากงาน ถ้าในทางด้านที่ดี ก็ให้ทวีความปังคูณสอง เช่นอาจจะมีลาภลอย การงานดี ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นต้น ปีชงร่วม มีทั้งสิ้น 3 ปีนักษัตร ได้แก่มะโรง ฉลู และมะแม คนเกิดปีมะโรง ปีมังกร ผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2459 2471 2483 2495 2507 2519 2531 2543 2555 คนเกิดปีฉลู ปีวัว ผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2456 2468 2480 2492 2504 2516 2528 2540 และ 2552 คนเกิดปีมะแม ปีแพะ ผู้ที่เกิดในปีพศ 2462 2474 2486 2498 2510 2522 2534 2546 และ 2558 แก้ชงตอนไหน สำหรับคนไทยเชื้อสายจีน ส่วนใหญ่จะนิยมแก้ชงในวันเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ปีใหม่ของชาวจีน นั่นก็คือช่วงตรุษจีน ซึ่งในปี 2567 จะตรงกับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ คนที่เกิดปีชง มักเลือกแก้ปีชงหลังวันตรุษจีน เนื่องจากตรุษจีนเป็นช่วงเวลาที่เทพเจ้าจะลงมาจากสวรรค์เพื่อคุ้มครองดวงชะตามนุษย์ ดังนั้นไม่ควรแก้ชงก่อนตรุษจีน เพราะจะคาดกับเทพเจ้า ที่ทำไปก่อนหน้า จึงอาจจะไม่ส่งผลใดๆเลย วัดที่คนนิยมไปแก้ชง 1. วัดมังกรกมลราวาส สถานที่ตั้ง 423 ถนนเจริญกรุง แขวงป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร 2. วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์คณะสงฆ์จีน นิกายรังสรรค์ สถานที่ตั้ง 75 ถนนเทศบาลสาย 9 ตำบลโสนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี 3. วัดทิพยวารีวิหาร สถานที่ตั้ง 119 ซอยทิพยวารี ถนนตรีเพชร แขวงวังบุรพาภิรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร และ 4. วัดโพแมนคุณาราม สถานที่ตั้ง 323 ถนนสาธุประดิษฐ์ 19 แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร